พรรคฝ่ายค้านก็ควรจะมาคุยกัน ว่า ในช่วงนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสและเป็นสิ่งท้าทาย ของประชาชน เพราะว่าเราต้องเป็นฝ่ายค้านเพื่อประชาชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนี้เชื่อว่าเมื่อเสียงของฝ่ายค้าน มีมากขึ้นเนี่ย กฎหมายสำคัญสำคัญ นโยบายสำคัญสำคัญที่ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยรัฐบาลควรมาร่วมมือนะเพราะว่าทางท่านอนุทินก็บอกแล้วว่าท่านจะอยู่4 เดือน ก็เราก็ช่วยส่งเสริมเขานะก็ใน เราต้องเอาประชาชนไว้ก่อนนะส่วนในประเด็นต่างๆในมิติทางการเมืองนั้น ก็ขอให้เป็นความเห็นร่วมกันของฝ่ายค้าน ซึ่งพรรคประชาชนเขาก็ต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้าน เรา ควรจะทำงานเป็นทีมแต่ที่สำคัญก็คือเราจะทำยังไงจะ เอาเวลา4 เดือนเนี่ยบทบาทของสภา ควรจะมากกว่าบทบาทของรัฐบาล เพราะว่าการทำกฎหมายดีๆสักฉบับหนึ่งอย่างเช่นวันพุธเนี่ย หนี้สินของประเทศไทยที่เป็นปัญหามานานและเราจะมีพระราชบัญญัติล้มละลายที่เรียกการฟื้นฟูเดิมแค่บริษัทใหญ่ๆอย่างนี้จะเป็นฟื้นฟู SME 3 ล้านกว่าบริษัทที่เขาจะไม่ล้มไปแล้วฟื้นฟูประชาชนอีกเป็นล้านคนอย่างเงี้ยที่จะเขาสามารถที่จะเข้ามาแก้หนี้ครัวเรือนได้